สวัสดีครับผมเพชรเทรนเนอร์จากบอนกาแฟนะครับวันนี้นะครับเพชรก็จะมาสาธิตการสตีมนมนะครับผมแล้วก็จะมาบอก 3 ข้อผิดพลาดใหญ่ๆในการสตีมนมเมนูร้อนนะครับส่วนสาเหตุการแก้ปัญหาจะเป็นยังไงตามไปดูด้วยกันเลยครับ 3 ปัจจัยในการสตีมนมนะครับที่ถูกต้องจะต้องมีอากาศหมุนวนแล้วก็อุณหภูมินะครับ อากาศก็คือปริมาณฟองนมแล้วก็ขนาดของฟองนะครับผม หมุนวนก็คือนมจะเนียนได้นะครับก็จะต้องเกิดการหมุนวนของน้ำนมนะครับส่วนในเรื่องของอุณหภูมินะครับจะต้องอยู่ระหว่าง 50 องศาเซลเซียสจนถึง 65 องศาเซลเซียสนะครับ อุปกรณ์ที่เพชรใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องชง La Marzocco GB5AV นะครับเครื่องชงตัวนี้นะครับเป็นเครื่องชงที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของหม้อต้มนะครับจะมี 2 หม้อด้วยกันนะครับจะแยกระหว่างหม้อต้มกาแฟแล้วก็หม้อต้มไอศกรีมกับน้ำร้อนนะครับผมเหมาะสำหรับร้านกาแฟนะครับตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ได้เลยรองรับการทำงานตั้งแต่150 แก้วไปจนถึง 300 แก้วด้วยกันเลยนะครับผมต่อมาเราจะไปดูสาเหตุข้อผิดพลาดต่างๆนะครับจะเป็นยังไงตามไปดูด้วยกันเลยครับสาเหตุที่เราพบเจอกันบ่อยๆนะครับสาเหตุแรกนั่นก็คือสตีมนมแล้วฟองไม่ขึ้นนะครับหรือว่าสตีมนมแล้วฟองค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะครับผม ฟองไม่ขึ้นนะครับเกิดจากที่เราจุ่มก้านสตีมค่อนข้างที่จะลึกเกินไปนะครับหรือว่าฟองค่อนข้างเยอะเกินไปเกิดจากที่เราจุ่มก้านสตีมค่อนข้างที่จะสูงเกินไปหรือว่าตื้นเกินไปนะครับผม เดี๋ยววิธีทำที่ถูกต้องนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับเราจำเป็นจะต้องฝัดน้ำไอศกรีมออกไปก่อน1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับดึงก้านสตีมเข้าหาตัวเรานะครับ pitcher นะครับนำเข้าไปล็อกกับก้านสตีมได้เลยนะครับผม ให้ปลายก้านสตีมนะครับจุ่มลึกอยู่ที่1เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับค่อยๆเปิดตัวไอศกรีมออกมานะครับ พอเรารู้สึกร้อนแล้วก็เอามือไปปิดได้เลยนะครับผม จะต้องมีการนำอากาศเข้าไปแล้วก็หมุนวนนะครับแล้วก็ ส่วนสุดท้ายก็คืออุณหภูมินะครับที่เราสัมผัสอยู่นะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สาเหตุต่อมานะครับที่เราพบเจอกันบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งก็คือสตีมนมแล้วไม่เนียนเท่าที่ควรนะครับผม นั่นเกิดจากที่เราจุ่มก้านสตีมไม่ถูกองศานะครับเขาจะไม่มีแรงหมุนพอนะครับผมนมก็จะไม่เนียนนะครับวิธีแก้นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเพชรจะสาธิตให้ดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราจำเป็นจะต้องฝัดน้ำเหมือนเดิมนะครับ ดึงก้านสตีมเข้าหาตัวเรานะครับ วางปาก pitcher นะครับให้ติดกับตัวก้านสตีมได้เลยนะครับจากนั้นให้เบี่ยงก้านสตีมไปทางซ้ายหรือทางขวาด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นค่อยๆเปิดนะครับให้เราสังเกตที่ตัวน้ำนมด้วยนะครับให้เกิดการหมุนวนเหมือนน้ำวนนะครับ จากนั้นก็ นำมือไปปิดนะครับเมื่อเรารู้สึกร้อนแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องเช็ดก่อนนะครับแล้วก็ ฝัดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ฟองนมที่เนียนนะครับ สาเหตุต่อมานะครับที่เราพบเจอกันบ่อยๆก็คือ สาเหตุที่เราสตีมนมแล้วฟองนมยุบตัวลงเร็วหรือว่าอุณหภูมิไม่เพียงพอที่จะให้เขาเซ็ตตัวนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับจุ่มไปที่ตัวน้ำนมไปเลยนะครับแล้วก็นำเข้าไปสตีมนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับจะเป็นยังไงตามไปดูด้วยกันเลยครับ ไล่ไอสตีมทุกครั้งนะครับแล้วก็ดึงก้านสตีมเข้าหาตัวเรานะครับใช้ปาก pitcher นะครับล็อกไปกับตัวก้านสตีมนะครับ ทำให้ได้องศาเหมือนเดิมนะครับจากนั้นค่อยๆเปิดนะครับ นมจะต้องมีเสียงนะครับจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็หมุนวนเข้าไปด้วยนะครับจากนั้นเราก็ดูอุณหภูมิที่เทอร์โมมิเตอร์ไปด้วยนะครับ พอรู้สึกร้อนนะครับ ก็ปิดได้เลยนะครับอุณหภูมิตอนนี้นะครับก็จะอยู่ระหว่าง 50 นะครับองศาเซลเซียส แต่นะครับอุณหภูมิของเขาเนี่ยก็จะวิ่งไปต่อจนถึง 60 ถึง 65 นะครับเท่านี้นะครับเราก็จะได้ฟองนมที่ไม่ยุบตัวลงไปเร็วนะครับก็เหมาะสำหรับไปทำเมนูกาแฟร้อนนะครับเช่นลาเต้คาปูชิโน่ต่างๆได้เลยครับ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 3 ข้อผิดพลาดในการสตีมนมนะครับผมอยากจะฝากไว้ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ตาดูนะครับแล้วก็หูฟังในการสตีมนมนะครับที่เหลือเราจำเป็นจะต้องฝึกบ่อยๆสำหรับนะครับท่านไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเรานะครับก็เข้าไปที่บอนโชว์รูมกาแฟทั้ง 23 สาขาได้เลยนะครับผมหรือว่าติดตามข่าวสารนะครับได้ที่ Facebook BoncafeThailand นะครับหรือว่า Line Official นะครับผม แล้วก็ถ้าท่านไหนนะครับอยากจะช็อปออนไลน์นะครับเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะครับผมมี www.boncafe.co.th th นะครับผมแล้วก็ Lazada Shopee แล้วก็ JD Central นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้รับชมเป็นคนแรกเลยสำหรับวันนี้นะครับเพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ